แอร์ฉ่ำมาก เย็นจัด เย็นแบบว่าเย็นสุดๆ มันใหญ่สุดลูกหูลูกตามาก ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม IDOL Boyza นะครับ Boyza นะครับ
Just bound.
คลิปวันนี้นะครับเราก็พามาอยู่กันที่สถานีกลางบางซื่อนะครับ จะมารีวิวสถานีกลางบางซื่อสักหน่อยนะครับ มาสถานีกลางบางซื่ออยู่นะครั้งหนึ่งเมื่อประมาณหลายเดือนก่อน สี่ห้า เดือนก่อนนู่นแหละมั้งคือใหญ่มาก ไม่รู้รีวิวนี่คลิปจะยาวหรือเปล่า เพราะเอาแค่แบบว่า ด้านล่างสถานีกลางชั้นเดียวอ่ะของบางซื่อก็ใหญ่แบบว่าสุดแล้วอะ ความใหญ่มันนี่แบบว่าเท่าไหร่อ่ะ พอๆกับ Impact เมืองทองธานีได้เลยอ่ะ ขอพามาดูตรงรางรถไฟหน่อย เห็นว่าแบบว่าเท่ดีสวยดี แต่ไม่รู้มีรางรถไฟหรือเปล่านะ ต้องเดินระวังระวังหน่อย มาถ่ายตรงนี้หินขรุขระมากเลยอะ ไม่รู้รองเท้าจะพังหรือเปล่าเนี่ย ตรงนี้เดี๋ยวถ่ายแป๊บเดียวนะ เพราะว่าไม่แน่ใจว่าตรงนี้รถไฟมันปิดสนิทหรือเปล่า เพราะถ้าไม่ปิดสนิทนี่ก็เดี๋ยวอันตรายอีก ขอพาเดินดูรถไฟทางด้านบนแล้วกันเนาะ เพราะว่าดูด้านล่างไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวรถไฟอยู่ดีๆแบบว่าอยู่ดีๆวิ่งมาอะไรอย่างงี้หรือเปล่า ก็เลยดูด้านบนน่าจะปลอดภัยกว่า บนที่เดินตรงเนี้ย เดี๋ยวพาไปดูรถไฟด้านหน้าหน่อย ถ่ายตรงรถไฟให้ดูก็ประมาณนี้นิดๆหน่อยๆแล้วกันเนาะ จริงๆอะอยากจะพาเข้าไปดูตรงรถไฟหน่อยๆ เพราะเห็นว่ามันจอดแบบนิ่งสนิทเลย แต่ก็ ไม่แน่ใจอะว่าแบบว่าเขาเรียกว่าไงนะ มันจะมีรถไฟวิ่งหรือเปล่า ก็เลยปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่า นะครับ ไปเดี๋ยวเข้าไปที่สถานีกลางบางซื่อกัน ว้าว มันใหญ่สุดลูกหูลูกตามากเลยนะ จริง ใหญ่เท่าแบบว่าสนามบินสุวรรณภูมิได้เลยมั้งเนี่ย ปะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน เราข้ามถนนกันมาแล้วนะครับ และนี่ก็มาถึงหน้าทางเข้าแล้ว อยู่ด้านใน ของสถานีกลางบางซื่อ ดูทรงแล้วเหมือนอาจจะรีวิวได้แต่ด้านล่าง เพราะว่าด้านบนไม่รู้เปิดหรือเปล่า เห็นมืดสนิทเลย ปะเดี๋ยวพาเดินดูด้านล่าง ดูแค่ด้านหลังเนี่ยโล่งแค่ เดินไปแบบว่าไกลสุดยอดมาก แอร์ฉ่ำมาก เย็นจัด เย็นแบบว่าเย็นสุดๆ ตอนนี้เดินมาถึงตรงแถวที่ซื้อตั๋วแล้ว ที่เขาจะซื้อตั๋วไปต่างจังหวัดกัน ตรงไปอีกตรงไปอีกยังมีอีก ยังไม่สุด แต่ก็เกือบสุดแล้ว ไอ้ตรงที่เข้ามาเมื่อกี้เป็นตรงกลางๆสถานีนะ โซนอาหารนะ ก็สุดที่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวพาเดินย้อนกลับไปดูตรงสุดนู่นกันทางเริ่ม เพราะเมื่อกี้เข้ามาตรงกลางฝั่งนู้นยังไม่ได้ดู แต่แต่เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้ว่าจะพาไปดูตรงสุดที่เริ่มเลย งั้นพาเริ่มตั้งแต่ตรงสุดด้านนี้เลยที่เพิ่งเดินมาสุดเนี่ย แล้วก็ค่อยเดินตรงไปเรื่อยๆ แต่เดินจากทางด้านในนะ นี่เข้ามา ด้านในสถานีแล้ว มาตอนวันใกล้สิ้นปีวันที่สามสิบพอดีนะคนอย่างเยอะ เริ่มเดินกันตั้งแต่ตรงนี้เลย นี่คือสุดฝั่งที่เดินมาสุดเมื่อกี้นะ แล้วเดี๋ยวก็เดินไปสุดฝั่งโน้นเลย ด้านบน ดูทรงแล้วน่าจะเข้าไม่ได้ สุดลูกหูลูกตาสุดๆ นี่ก็ว่าเดินมา ไกลพอสมควรแล้วนะเนี่ย เพิ่งมาถึงตรง เขาเรียกไงนะ กลางๆหน้าประตูทางเข้าที่เข้ามาเมื่อกี้เอง มันโล่งและไกลใหญ่มาก ใหญ่แบบสุดๆ ก็จะใหญ่แล้วขนาดนี้ ดูความใหญ่ โล่งมาก ว้าว โล่งสุดๆ เหมาะกับการถ่ายหนัง ที่ถ้าถ่ายผีชีวะนี่แบบว่าจะดูมันมากเลยนะ มีซอมบี้วิ่งอยู่ในเขาเรียกนะสถานีกลางบางซื่อ ถ้าใครจะมาที่นี่แล้วมาไม่ถูกนะก็ มันมีรถเมล์ให้นั่งมาที่มาในสถานีกลางบางซื่อเลย แต่ก็ไม่รู้เบอร์อะไรไป search ดูในเน็ตกันเองนะ แต่ที่ ถ้าไวหน่อยนะ ก็คือ เขาเรียกอะไร เอ็ม อาร์ ที นั่ง เอ็ม อาร์ ที มาลงที่สถานีบางซื่อนะ แล้วก็ขึ้น อะไรนะ บันไดเลื่อนขึ้นมา ก็จะถึงที่นี่เลยสถานีกลางบางซื่อนะ เอ็ม อาร์ ที น่าจะไวสุด ทุกคนครับ ผมเดินมานานมากเลยนะครับเนี่ย ยังไม่สุดเลยอะแต่ก็เห็นว่าเหมือนจะเกือบสุดแล้ว แต่ก็คือเดินมานานแล้วเหมือนกันนะ โอ้ มันมัน อะไรขนาดนี้ ว้าว ดูด้านหลังสิครับ มันใหญ่สุดลูกหูลูกตามาก เดินอีกยาวด้านหลังจริงๆไป เดินต่อ ไปไปกันต่อ ใกล้สุดแล้วอีกนิดนึง มองเห็นแล้ว
วันที่ สิบเก้ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป จึงขอประกาศประชาสัมพันธ์ให้ผู้โดยสารทราบ ขอบคุณค่ะ
แต่ข้างในก็ ดูไม่มีอะไรนะ โล่งๆอย่างเดียวเลย จริงๆถ้าโล่งขนาดนี้นี่น่าจะแบบ เขาเรียกไงนะให้เข้ามาตั้งขายเสื้อผ้าหรือว่าแบบของกินอะไรนะเพราะของกินเห็นมีอยู่โซนเดียวเอง ตรงด้านฝั่งที่เดินมาเมื่อกี้แหละ เนี่ยโล่งๆแบบนี้จริงๆทำเป็นร้านเสื้อผ้าร้านอาหาร ในสถานีกลางบางซื่อน่าจะคึกคักกว่านี้นะ เนี่ยแล้วก็มี บันไดเลื่อนให้ขึ้นไปด้านบนแต่ว่าไม่รู้ว่าขึ้นไปได้หรือเปล่าน่าจะขึ้นไปไม่ได้หรอกเพราะไม่เห็นมีคนขึ้นเลย โล่งสุดๆคนเดินเข้ามาเรื่อยๆเลย มาวันที่สามสิบธันวาเป็นวันที่คนแห่กลับต่างจังหวัดกันพอดี เดินเข้ามากันไม่หยุดเลยครับท่าน หนึ่งใกล้สุดแล้วตรงนี้เป็นทางลง เอ็ม อาร์ ที ไปรถไฟฟ้าใต้ดินข้างล่างนะ อีกนิดนึงจะสุดแล้ว ใช้เวลาเดินจากสุดนู่นมาสุดนี่นะ ถ้าเดินแบบต่อเนื่องกันเลยก็ประมาณสิบ สิบห้านาทีได้ ถ้าแบบว่าเดินเอื่อยๆนะแต่ถ้าเดินเร็วๆหน่อยก็อาจจะสิบนาที แต่เนี้ยจับเวลาเดินมาประมาณสิบห้านาทีได้แล้วเนี่ย ก็มาสุดตรง อีกฝั่งหนึ่งของสถานีบางซื่อแล้วนะคือตรงที่ลงรถไฟฟ้า ไปด้านล่างรถไฟฟ้าใต้ดินก็คือตรงที่ผมขึ้นมาเมื่อกี้เลยเพราะเมื่อกี้ผมนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินมา อ๋อแล้วก็ที่ขึ้นไปข้างบนใช่ปะเมื่อกี้รู้แล้ว คือเขาให้เฉพาะผู้โดยสารขึ้นอย่างเดียว แต่ว่า คนที่ไม่ได้ซื้อตั๋วก็ไม่รู้ขึ้นได้หรือเปล่านะแต่ก็ว่าเขาเรียกไงขึ้นได้บางจุดมั้ง มารีวิวสุดก็ประมาณนี้นะ อยากรีวิวด้านบนด้วยอะแต่ว่า ไม่แน่ใจว่าแบบว่าขึ้นได้หรือเปล่าเดี๋ยวลองเดินไปดูหน่อยที่ไปดูทางขึ้นตรงบันไดเลื่อนไปแล้วนะ ก็คือบันไดเลื่อนอ่ะมันไม่ได้เลื่อน ขึ้นไปแต่ถามว่าเดินขึ้นไปได้ไหมก็เดินขึ้นไปได้แหละแต่ว่าเหมือนเขาปิดโซนไว้เฉพาะผู้โดยสารเหมือนว่าจะแบบว่าให้ซื้อตั๋วแล้วถึงจะขึ้นไปได้แต่ถ้าคนที่ไม่ได้ซื้อตั๋ว อาจจะขึ้นไปไม่ได้มาเดินดูรอบนอกกันหน่อย รอบนอกก็เป็น ลานโล่งๆนะแบบว่ามีเหมือนที่สนามบินสุวรรณภูมิเลยมีรถแท็กซี่รถเมล์เข้ามาจอดเทียบท่าตรงเนี้ย รอรับผู้โดยสารอะไรอย่างนี้ ด้านหลังก็โล่ง แวบแล้วก็มีทางด้านล่างนี่หน่อย ทางด้านล่างนี่รู้สึกว่าจะเป็นที่จอดรถมั้ง เสียดายอะแสงหมดที่ถ้าแสงไม่หมดนี่จะถ่ายได้สวยกว่านี้เนี่ยพอแสงมืดแล้วก็แบบว่าไม่ค่อยเห็นอะไร คุณภาพวิดีโอก็จะชัดน้อยลงไปหน่อยด้วยเพราะแสงตอนมืด ด้านล่าง ลานจอดรถ รีวิวสถานีกลางบางซื่อก็ประมาณนี้นะครับ ดูจากคลิปแล้วไม่น่านานให้เต็มที่ก็ห้านาทีน่าจะจบคลิป แต่ดูแล้วน่าจะแบบ สามสี่ นาทีแหละเต็มที่ก็คือห้านาทีจบนะครับก็รีวิวสถานีกลางบางซื่อนะครับก็ประมาณนี้นะครับจริงๆอ่ะรีวิวมันจะนานกว่านี้ถ้าขึ้นไปรีวิวด้านบนได้แต่ด้านบนอ่ะ น่าจะให้ขึ้นแต่ผู้โดยสารอย่างเดียวก็เลยแบบว่าไม่ได้ขึ้นไปนะครับ เพราะเห็นเขาปิดทางขึ้นด้านบนหลายทางมากมีเฉพาะทางที่จุดขายบัตรอะพอขายบัตรเสร็จแล้วก็เข้าไปในช่องสแกนแล้วถึงขึ้นด้านบนได้นะ ก็เลยไม่ได้ขึ้นไปดูนะครับก็ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ข้างล่างนะครับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย